สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อความขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แสดงว่าคุณนั้นได้ค่าคอมแรกของ TikTok Shop Affiliate แล้วนะครับผม หลังจากนั้นให้เราไปทำการถอนเงินนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ดูวิธีการถอนนะว่าถอนยังไงนะฮะ ตอนนี้นะครับ TikTok ครับเป็นช่องทางการหารายได้ที่ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะฮะ แค่เรานะครับ เอาสินค้าของเพื่อนๆ หรือคนอื่นที่เขามีสินค้าเนี่ยเอามารีวิวที่ช่องของเรานะครับ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็คือการเล่น TikTok แบบได้ค่านายหน้านั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะทราบแล้ว แล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ตัวนี้สมัครฟรีนะเพื่อนแค่มีผู้ติดตามครบ สองพัน คนนะครับ เราก็จะตอนนี้ปรับแล้วครับเหลือแค่ หนึ่งพัน คนนะครับ เราก็จะสามารถเป็นนายหน้าใน TikTok ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอนเงินค่านายหน้าให้ดูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมถอนหลายรอบแล้ว เดี๋ยวไปถอนให้ดูอีกครั้งครับ
วิธีการโพสต์ขายสินค้าใน TikTok ครับ เราก็เอาสินค้าของเพื่อนๆครับ มาทำคลิปนะครับเนี่ยครับทำคลิปต่างๆนะครับทำคลิปโพสต์ขายนะฮะเวลาเปิดเข้าไปในคลิปก็จะมีตะกร้าสีทองนะครับสำหรับซื้อสินค้าพอเวลาเพื่อนของเราซื้อสินค้าจากคลิปของเราแล้วเนี่ย เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายสินค้าใน TikTok วันนี้จะพาไปดูการถอนเงินนะครับว่าเงินค่านายหน้าของ TikTok นะถอนกันยังไงนะครับ มีเพื่อนๆอยากให้ทำวิธีการถอนให้ดูสินค้ามีมากมายนะเพื่อนลองเข้าไปเลือกดูนะฮะในโปรไฟล์ใน TikTok ของผมนะครับ ตอนนี้ก็ลองเข้าไปดูลองเข้าไปเลือกซื้อสินค้ามีเยอะแยะมากมายครับมีทั้งพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องใช้ภายในบ้านเสื้อผ้าต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวโทรศัพท์นะครับ พวกเอ่อของใช้พวกแก้วพวกอะไรต่างๆ ลองไปเลือกซื้อกันดูนะฮะอยู่ใน TikTok Shop ของผมเองนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนกดเข้าสู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะพาไปถอนเงินนะฮะว่าการเป็นนายหน้า TikTok นั้นเราก็สามารถได้เงินมาฟรีๆนะครับเนี่ยครับก็อย่างตรงนี้วันนี้นะครับผมก็ขายไปแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทนะขายสินค้าที่ขายนี่คือ สามสิบสี่ ชิ้นครับคำสั่งซื้อคือ สิบสาม คน อันนี้ก็จะอธิบายง่ายคือเงินจาก สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทเนี่ยมาจากการขายสินค้า สามสิบสี่ ชิ้น จากผู้ซื้อ สิบสาม คนนั่นเองครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็คืออ่ะอาจจะซื้อคนละ สอง ชิ้นอ่ะค่าเฉลี่ย สองถึงสาม ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะฮะ มาดูค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปค่าคอมมิชชั่น ตัวนี้ก็จะมาทำการถอนเลยนะฮะเนี่ยครับผมก็ได้ค่าคอมมาอีก ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็ถอนไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ผมทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ เพื่อนๆกรกฎาสิงหาตุลากันยานะฮะเนี่ยผมก็ยังกรกฎาสิงหากันยาตุลาอ่าตุลาสี่เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรายได้เนี่ยนะครับ ก็เข้ามาทุกวันแล้วครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดครับแปดบาทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบบาทเนี่ยครับของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะอ่าเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดสตางค์นะฮะโอเค <laughs> ตอนนี้ก็ก็ยังถือว่าเป็นรายได้ฮะโอเคตอนนี้ก็ ห้า บาท โอ้โหนะครับ ก็เนี่ยนะครับวันนี้อันนี้จะเป็นของวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ ก็จะเข้ามาประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นรายได้ฟรีเลยนะเพื่อนๆเนี่ยวันที่ สิบเก้า ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าผมถอนไปเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเขาจะมีการถอนมีประวัติการถอนให้ดูเลยนะครับ นี่ผมถอนไปแล้วทั้งหมดอ่ะตอนนี้ เจ็ดพัน หมื่นสี่ หมื่นหก อ่ะ หมื่นเจ็ด อ่ะ บวกอีก แปดพัน ก็ สองหมื่นห้า ประมาณนั้นราวๆ สองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวผมจะถอนอีก ห้าพัน นะครับ ผมจะถอนอีก ห้าพัน ก็แสดงว่าผมได้รายได้จาก การทำ TikTok Creator เนี่ยประมาณ สามหมื่น บาทแล้วนะฮะ จาก สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้านี้นะแล้วกดตรงนี้นะครับ กดถอนเงินนะฮะ นี่ครับ พอกดถอนเงินเขาก็จะพาไปที่หน้าธนาคารนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องถ้าใครที่ยังไม่ได้ระบุตรงนี้นะฮะเขาจะมีให้กรอกให้เรากดตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตรงนี้นะเลยเนี่ยครับ เพิ่มธนาคาร แล้วก็ใส่เลขบัญชีของตัวเองนะฮะ ใส่ชื่อให้ตรงนะครับเพื่อนๆ ใส่ชื่อต่างๆ ระวังให้ละเอียดเลยฮะ บัญชีธนาคารต้องเป็นชื่อเราเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวพอใส่ อันอื่นแล้วมันจะถอนไม่ได้นะครับ <laughs> สำคัญเลยเราจะไม่ได้เงินนะครับ ก็ให้ใส่ให้ดีๆนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ให้เราระบุจำนวนเงินเข้าไปนะครับ ผมจะถอนทั้งหมดเลย ห้าสี่สี่ห้า นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมีค่าถอนที่ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองนะครับ ให้เราพอใส่เสร็จแล้วให้เรากดถอนเงินตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ กดถอนเงิน โอเค แค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็ จะสามารถถอนเงินได้แล้วนะครับ ก็จะมีค่าบริการเห็นไหมครับ ตัวนี้ค่าบริการ หนึ่งบาทห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ โอเค พอกดเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆกดยืนยันอีกครั้งครับผม นี่ครับผมทำเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมแคปไว้เนี่ยผมไว้กรณีที่เงินไม่เข้านะ ผมก็จะแจ้งทางเจ้าหน้าที่บัญชีตรงที่ช่องกดรายงานปัญหานั่นเองครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่หน้าเดิมฮะ ดูว่ายอดเงินแน่ฮะ ยอดเงินเหลือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด บาทแล้วนั่นเองครับ เราก็จะทำค่าคอมมิชชั่นเรื่อยๆครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ไปหาเลือกซื้อสินค้าที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ